Ja, komm, machen wir Foto.
ทานไอติมค่ะ อื้อหือ ทานไอติมกันนะคะ คนรักสุขภาพเขาทานชาค่ะ อื้อหือ แต่ไอติมเขานี่นะสิ น่ากินมาก แอบดูคนกินไอติม ทำไมจะกินเหลือเนี่ย อื้อหือ เยอะมากๆ สงสัยเราจะต้องช่วยซะละ ช่วยกินอันนี้ก็แล้วกัน อืม อร่อยอร่อย ที่นี่ผู้ชายชอบกินไอติมนะ รอดูว่าเราจะกินหมดไหมนะ สองคนนะเนี่ย ซื้อมาถ้วยเดียวกินสองคน ไอติมนี้เขาเรียกว่าไอติมจากป่าดำนะคะ หรือ Black Forest Ice Cream ซึ่งจะมาจากขนมเค้กที่มีชื่อเสียงของป่าดำที่เขาเรียกว่า อ่า ชูบะ Black Black Forest Cake เนาะ เขาก็เลยดัดแปลงมาทำไอติมด้วยนะ นี่ขนาดช่วยกินไปแล้วครึ่งนึงนะ ทำไมจะกินเหลือ เพราะมันเยอะมากๆเลย มีไอติมตั้ง สี่ สี่ก้อนมั้ง เอ่อ ไอติมช็อกโกแลตสอง แล้วก็ไอติมวานิลลาอีกสองค่ะ ไอติมประเภทนี้นะคะ เนี่ย Black Forest ไอติมเนี้ยเขาจะ มีน้ำซอสราดก็คือทำมาจากลูก เชอรี่นะคะ เอาลูกเชอรี่นี่ไป เชื่อม แล้วก็จะได้ น้ำหวานจากลูกเชอรี่เนาะ แล้วก็เอามาทำน้ำเชื่อมใส่ในไอติม เพิ่มความหวานเข้าไปอีก แต่อร่อยนะคะ อร่อย แล้วคนที่นี่เขานิยมกิน ไอติมถ้วยใหญ่ๆกันค่ะ อืม บางคนเนี่ย กินเป็นจานเลยนะคะ ก็จะมีไอติมที่เขาเรียกว่า สปาเกตตีไอศครีมอะเนาะ อืม กินกันเป็นจานเลยนะคะ แต่สำหรับแค่นี้สองคนก็โอ้โห รู้สึกว่าน้ำตาลเพิ่มในเส้นเลือดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แต่อร่อยนะคะ อร่อย แล้วก็มี เอ่อ เหมือน เหมือน แอลกอฮอล์ใส่ด้วยนะคะ ก็มีกลิ่น มีกลิ่น แอลกอฮอล์นิดนึงตามสูตรของการทำเค้กของ ป่าดำอะเนาะหรือว่าเค้กของ Black Forest โอ้ เก่งมากเลยค่ะสองคนช่วยกันกินอือหือถ้วยยังใหญ่ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะสุดยอด อร่อยค่ะ